สิ่งที่สมศักดิ์ทำจะเป็นผมคิดว่าสมศักดิ์คงจะเป็นรัฐมนตรีครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ นะยกเนี่ยยกสุดท้ายแล้ว พลาด พลาดเพราะอะไร นะครับกรณีวีโต้ดังกล่าวมันแสดงถึงเจตนาเมื่อไรก็ตามถ้ามีใครไปร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปราม การทุจริตแห่งชาติ นะครับถ้าผลวีโต้ออกมาจะสำเร็จไม่สำเร็จอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับ ว่าสมศักดิ์เนี่ย ได้ออกกฎหมาย ขัดต่อระเบียบ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณชินวัตรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวีโต้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาญชัยสวสมชาย นะครับเสรีพิสุทธิ์ นะครับทนายนกเขาจับมือกันผนึกกำลังงานนี้มุ่งเข้าสู่ชั้นสิบสี่นะครับรวมทั้งบรรดาสวทั้งหลายด้วย
แพทยสภาเนี่ย มีหน้าที่ดูเรื่องจริยธรรม ของแพทย์ บางทีแพทยสภาก็ไม่มีจริยธรรมเสียเองก็มีบางคน พอไลน์กลุ่มหลุดออกมา แพทยสภาบางบางคน ด่าผม ด่าผมอยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่ม แล้วก็มีแพทยสภาอีกคนหนึ่ง ตอบไปเป็นสติ๊กเกอร์ว่า yes อย่างนี้มัน ยังไม่ทันพิจารณาเลยอย่างนี้เขาเลยจริยธรรมมีปัญหาซะเอง คือมันมันทุกฝ่ายเนี่ยนะ ถ้ารักษากติกา และรักษาจริยธรรมในวิชาชีพมันไม่มีปัญหา
หนังสือมาวันที่สิบห้าก็นับสิบห้าวันน่ะ เหรียญสองด้านเนี่ยมันมีโต้กับไม่มีโต้ก็มีแค่นั้นมันไม่มีออกกลางหรอก
ส่วนใหญ่มองว่าท่านจะวีโต้
ก็ไม่เป็นไร
หนักใจไหมคะ
นะ ไม่คงจะมีอะไรหนักใจ
อืม
ก็งานก็ทำมาตั้งไม่รู้สี่สิบปีไปหนักใจแล้วงานทั้งการเมืองทั้งกฎหมายทั้งความเกี่ยวข้องจะไปหนักใจอะไรก็ทำไปตามปกตินะตาม ข้อเท็จจริงตามกฎหมาย
อย่างอย่างข้อมูลข้อเท็จจริงข้อกฎหมายที่ท่านได้รับทราบตอนนี้ค่ะมีจุดไหนที่ท่านกังขาอยู่บ้างคะในการพิจารณาของแพทยสภา
ไม่มี นะก็ชัดเจนอยู่แล้ว
เนี่ยแพทยสภาก็ต้องทำสองในสามที่กฎหมายเขียนอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเดินตามกรอบกฎหมายให้อำนาจไว้อย่างไรทำแค่นั้นเองไม่ให้เกิดความลักลั่นกันนะครับผมอยากให้ ดูกระบวนการนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบสรุปว่าวันนี้เป็นเรื่องของการ วีโต้ไม่วีโต้คือสุดท้ายนะครับมันไปจบที่แพทยสภาอยู่ดีต่อให้ท่านจะไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับมันก็ไปจบที่ท่านก็ไม่แน่หรอกครับเผื่อท่านจะ เห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นบางท่านอาจจะไม่ได้อ่านวันนี้อาจจะกลับไปอ่านอีกรอบนึงก็ได้เพราะวันที่ลงท่านจะได้รู้ถึงถามว่าถ้าเกิดมันมีอะไรที่ ที่มันผิดกฎหมายหรือมันไม่ชอบขึ้นมาแล้วมันไปเกิดไปกระทบสิทธิ์คนอื่นเขาแล้วมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นเนี่ย ท่านก็ต้องรับผิดชอบด้วยเหมือนกัน ถูกไหมครับท่าน สภานายกพิเศษก็ต้องรับผิดชอบ
นี่ก็จะมีเรื่องเอกสารที่ชี้ชัดว่าคุณทักษิณ ไปนอนโรงพยาบาลที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวัน ชี้ชัด ชัดเจนเลยว่าคุณทักษิณ ไม่ได้ป่วยจริงผมจะยกตัวอย่างสั้นๆนะครับ ถ้าเวลาเราไปโรงพยาบาลเนี่ยเราจะมี ใบเสร็จรับเงินไอ้ใบเสร็จรับเงินเนี่ยมันก็จะมีบ่งบอกว่าเรา ไปตรวจโรคอะไร แล้วยาหมอก็จะจ่ายโรคจ่ายยาอะไรให้เราต้องให้แพทย์ที่เขา ออกใบเสร็จโรงพยาบาลออกใบเสร็จ ที่ ศาลได้มีคำสั่งให้ชี้แจงแพทย์ใหญ่วันนี้ไปร้องคุณสมศักดิ์ทำไมไม่เอาใบเสร็จกับแพทย์ระเบียงไปให้คุณสมศักดิ์ดู ว่าไอเนี้ยมันมันไม่ได้รักษาจริงที่แพทย์สภาก็ลงความเห็นไปเนี่ย ไม่ได้มีรักษาเลยอ่ะอย่าว่าแต่ว่าป่วยวิกฤตเลย หลักฐานอันนี้ชี้ชัดว่าคุณทักษิณเป็นตัวการและก็ทั้งพวกทั้งหมด หลอกลวงประชาชนแล้วก็หลอกศาลด้วย มาแทนแก แกก็ออกมาพูดเลยนี่ว่าผมไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยทั้งหมดเจ็ดวันจ่ายเงินจริงเจ็ดวันจ่ายเงินจริงค่ายาเท่านี้เท่านี้เท่านี้นี่แกไม่เอามาโชว์เพราะอะไรอ่ะมันไม่มี แล้วแกจะทำมาใหม่ก็ทำมาสิผมอยากจะรู้เหมือนกันว่า ของจริงคืออะไร แล้วไปต้องไปหานายสมศักดิ์ให้ช่วยหรอกนายสมศักดิ์จะติดคุกไปอีกคนด้วย ผมบอกว่าผมเตือนนายทักษิณเลย ทั้งหมดคุณจะตายเพราะความจริง ทั้งหมดคุณจะติดคุกเพราะความจริง ผมไม่ได้บอกว่าคุณทำผิดไม่ผิดแต่ความจริงจะเป็นคนพิพากษาคุณ คุณกำลังทำให้คนคนเดียวทำให้วุ่นวายไปทั้งประเทศและคุณไปพาให้พวกคุณติดคุกไปโดยไม่รู้เรื่องเลยนี่คือ หลักฐานส่วนหนึ่งที่อยู่ที่ศาลแล้ว เดี๋ยวศาลจะซักไซ้ไล่เลียงคุณเองผมไม่มีอำนาจทั้งสิ้น ผมแค่ ทำหน้าที่พลเมือง แทนประชาชน เพราะฉะนั้นใครไม่กล้าทำพวกผมจะทำให้ความจริงปรากฏชัดความยุติธรรมนิติธรรมนิติรัฐต้องกลับคืนมาสู่ประเทศไทย ไม่ใช่คนมีอิทธิพลไม่ทำโกงแล้วโกงอีกโกงแล้วโกงอีกไม่ติดคุกอยู่กันไม่ได้หรอครับ แล้วเงินภาษีเราต้องมาล้างจ่ายพวกนี้เหรอวันนี้กี่แสนล้านเป็นล้านล้านบาทเนี่ยผมอยากจะไปฟาดในพวกที่มันโกงแล้วเอาเงินคืนมาไปยึดทรัพย์พวกนี้มันคืนมายังไงอ่ะ นี่คือสิ่งที่พวกเราเจ็บปวดมาก ถึงอยากจะให้พิสูจน์ความจริงให้ชัด เอานะครับ
คือความสง่างาม ของคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับที่ใช้กระบวนการในเรื่องของการวีโต้กลับมา เราทุกคนรู้นะครับว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยนะครับอยู่พรรคอะไร เราทุกคนรู้ว่าคุณทักษิณเนี่ยมีอิทธิพลต่อใคร เรารู้เรารู้นะครับว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นพ่อของนายก แล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับมันก็ยิ่งซ้ำเติมนะครับให้กรณีชั้นสิบสี่เนี่ยมันเป็นเรื่องของการช่วยเหลือพวกพ้องช่วยเหลือคนใกล้ชิดช่วยเหลือคนที่มีอำนาจผมก็ได้แต่หวังว่าทาง แพทยสภานะครับจะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างตรงไปตรงมาต่อไปนะครับเราคง ไม่สามารถไปหวังพึ่งอะไรคุณสมศักดิ์ได้แล้วเพราะคุณสมศักดิ์ก็ พูดง่ายๆก็คือว่า อาจจะมีหน้าที่ในการปกป้องนายใหญ่นั่นเองนะครับถ้าแพทยสภาเนี่ยนะครับสุดท้ายกลายเป็นว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการช่วยเหลือคุณทักษิณเนี่ย ผมคิดว่าสังคมไทยจะหมดศรัทธาในหมอและทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับมันก็ยิ่งซ้ำเติมนะครับให้กรณีชั้นสิบสี่เนี่ยมันเป็นเรื่องของการช่วยเหลือพวกพ้องช่วยเหลือคนใกล้ชิดช่วยเหลือคนที่มีอำนาจต้องยอมรับนะครับว่ากระบวนการช่วยเหลือคุณทักษิณเนี่ยนะครับ คือไม่อายฟ้าดิน นะครับกระบวนการช่วยเหลือคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องของ ว่าประชาชนเนี่ยจะมองต่อปรากฏการณ์นี้อย่างไรนะครับแล้วมันก็ทำให้เกิดมาตรฐานที่เลวร้ายนะครับต่อไปเรื่อยๆลำพังในอดีตนะครับที่มันมีนักโทษอภิสิทธิ์ชนนะครับนักโทษแบบอาจจะเรียกว่ากึ่งๆเทวดาเนี่ย มันก็แย่พอแล้ววันนี้เรามาเจอนักโทษเทวดาเป็นรูปแบบแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่ากระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยมันมันเหลือจะทน
หลังจากที่ทักษิณชินวัตรออกมานะครับตำหนิ แพทยสภาว่าไม่ไร้จริยธรรม นะครับก็สิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงปรากฏการณ์นายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์ก็ยืนยันว่า ในแพทยสภาไม่มีใครโชว์ไลน์ว่า yes ถูกต้อง นะครับเรื่องของการตรวจตรวจสอบทักษิณแต่อย่างใด นะครับในขณะที่ดรเจิมศักดิ์ปิ่นทองฮะก็บอกว่า ทักษิณไปกล่าวหาแพทยสภาเนี่ยไม่รู้จักดูตัวเองว่าใครเป็นคนสร้างปัญหาให้กับประเทศนี้ ในขณะที่บรรดาสวนะครับทั้งหลายหลังจากอนุทินชาญวีรกุล นะครับได้มีการกอดกับทักษิณทักษิณกอดโชว์โอ้ยรักกันโน่นนี่นั่นปรากฏว่าในวุฒิสภาสวฝั่งน้ำเงินรู้ทันฮะ ตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อทำการตรวจสอบเรื่องของชั้นสิบสี่อีกระลอกหนึ่ง นะครับ ในขณะที่ สี่จตุรเทพคราวนี้มี ท่านพลเอกเสรีพิสุทธิ์ไปด้วยเนี่ย ก็ยื่นหลักฐานหกเรื่องเป็นประเด็นสำคัญ หนึ่งในนั้นก็คือเป็นคำให้การของ ท่านพลเอกเสรีเตมียเวท ให้กับศาลฎีกา นะครับ แล้วก็รวมถึงหลักฐานต่างๆนะครับทั้งหกประเด็น คำให้การนะครับหลักฐาน มติที่ประชุมของคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภา นะครับ ถึงศาล กรณีทักษิณไม่ได้ป่วยจริงนะครับไม่ได้ป่วยวิกฤตและที่สำคัญไม่มีใบเสร็จค่ารักษายาอีกต่างหาก ถ้าใครเข้าใจเชิงกลยุทธ์เนี่ย เรื่องชั้นสิบสี่เนี่ยสมศักดิ์ก็วีโต้นะเดินเกมตั้งกรรมการแล้วก็สุดท้ายก็วีโต้อย่างที่ผมเรียนนะวีโต้เดินเนี่ยเดินเกมวีโต้ นะครับเกมเนี้ยเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ย สิ่งที่สมศักดิ์ทำจะเป็นผมคิดว่าสมศักดิ์คงจะเป็นรัฐมนตรีครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ นะยกเนี่ยยกสุดท้ายแล้ว พลาด พลาดเพราะอะไร นะครับกรณีวีโต้ดังกล่าวมันแสดงถึงเจตนาเมื่อไรก็ตามถ้ามีใครไปร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปราม การทุจริตแห่งชาติ นะครับถ้าผลวีโต้ออกมาจะสำเร็จไม่สำเร็จอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับ ว่าสมศักดิ์เนี่ย ได้ออกกฎหมาย ขัดต่อระเบียบกรณีให้เรือนจำหรือให้บ้านเนี่ย เป็นเรือนจำได้ นะครับซึ่ง ขัดต่อกฎหมายเนี่ยซึ่งมีคำพิพากษาของศาลฎีกามาก่อนหน้านี้แล้วนะ จะสร้างปัญหาใหญ่ให้กับสมศักดิ์เลยนะงานเนี้ย นะฮะ นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองที่น่าสนใจคือ สิ่งที่ทักษิณบอกเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย ไปกล่าวหาแพทยสภา เรื่องของแพทยสภาต้องแบ่งส่วนนะผมเรียนย้ำนะฮะย้ำรอบสองละ เรื่องแพทยสภาเป็นเรื่องของแพทย์ตรวจสอบแพทย์ ไม่ได้เป็นเรื่องของศาลตรวจสอบแพทย์คนละส่วนนะ นะครับแพทย์ตรวจสอบแพทย์ถึงแม้ว่าหมอที่ทำผิดหรือไม่ทำผิดพักอนุญาตไม่พักอนุญาตจะไม่มีผลต่อคำพิพากษาของ ศาลฎีกาเลยนะคนละเรื่องเลย เพราะกรณีเรื่องของ ชาญชัยไปร้องเรื่องชั้นสิบสี่เรื่องคือเรื่องของทักษิณไม่ได้ป่วยจริงและไปดูที่โรงพยาบาลเนี่ย เป็นเรื่องระหว่างศาล กับบรรดาจำเลย ซึ่งชาญชัยไปร้องศาลเห็นเชิงประจักษ์ เห็นเชิงประจักษ์ปุ๊บก็สามารถที่จะ ตั้งเรื่องไว้ทันที นะครับแล้วก็ทำการไต่สวนเองและที่สำคัญคดีนี้ เรื่องของชั้นสิบสี่เป็นกรณีการไต่สวนนะ สมศักดิ์ทักษิณก็คงลืมไปว่าเป็นศาลไต่สวนนั่นหมายความว่าศาลสามารถเรียก พยานหลักฐาน ได้เองนะครับ อยู่ที่ศาลเรียกเลย ชุดแรกเรียกไปก็เรียก แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะครับปปช นะครับทักษิณ กรมราชทัณฑ์ชุดแรกสี่ สี่คณะ ซึ่งศาลสามารถเรียกเพิ่มได้ไม่ว่าจะเป็นสมศักดิ์เนี่ยสมศักดิ์ทำแบบเนี้ย วีโต้แบบเนี้ย ถ้ามีคนร้องขึ้นมาเนี่ย แล้วขอให้มีการสอบสวนตรงนี้เรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยนะมันแสดงให้เห็นเจตนาชัดเจนเลยนะฮะอันนี้อันตรายเป็นห่วง อันนี้ผมเป็นห่วงนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิด นะครับไม่ควรจะเกิดถึงแม้ว่าผลแพทยสภาจะออกมาผิดไม่ผิดก็แล้วแต่มันคนละส่วนนะ นะครับ ส่วนกรณีการไต่สวน เรื่องของทักษิณเนี่ยนะต้องใช้เวลาไหมผมเรียนหุ้นส่วนต้องใช้เวลานะไม่ใช่ว่าสิบสามมิถุนายนเสร็จแล้วจบเลยคนส่วนใหญ่เข้าใจอย่างนั้นไม่ใช่นะยังใช้เวลาอยู่ นะแต่การเดินเกมเฉพาะเรื่องนี้อย่างเดียว ทักษิณ กำลังทำคนลำบากอีกอย่างน้อยหนึ่งคนคือสมศักดิ์ ส่วนเรื่องจำนำข้าว ทักษิณเดินเกมในเชิงกลยุทธ์เนี่ย นะฮะก็จะทำให้ลูกเขา และพี่ชัยซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเข้าอยู่สถานะลำบาก ไม่ต่างอะไรกับยิ่งลักษณ์ ไม่ต่างอะไรกับบุญทรงเตริยาภิรมย์ นะฮะ ซึ่งคดีจำนำข้าวไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเสี่ยเปียง สยามบริษัทสยามแอนติก้า นะครับเกี่ยวข้องกับ จี ทู จี ปลอมโอ้โห และตอนนี้จะให้ยื้อจะให้ดึง คือสองเรื่องเนี้ย จะต้องมีคนเดือดร้อนอย่างน้อยสามคนนะ นะฮะ การวางกลยุทธ์ของเขาไม่รู้ใครวางให้นะไปเดินแปลกๆนะครับแต่ที่แน่ๆ เรื่องของถุงขนมงานนี้ไม่มีแน่นอนเพราะถ้ามีนะแน่นอนบางคนก็ต้องเงียบกริบ ถ้าไม่มีก็เลยออกมาอาละวาด นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศกูมีไอ้พวกคนหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินมึงอาศัยอยู่บนดินแต่กลับคิดชังชาติไทย แผ่นดินผืนนี้มีบุญคุณอยู่มากมายแต่ไอ้พวกจันไรกลับไม่สำนึกบุญคุณ พวกมึงด่ามึงเหยียบย่ำทำลายทั้งทั้งมึงเป็นคนไทยอาศัยบนแผ่นดินนี้ บุญคุณแผ่นดินไม่สำนึกพวกอัปรีประเทศกูจึงมีพวกหนักแผ่นดิน มีประเทศกูมีมีพวกอัปรีมีพวกคนจันไร สถาบันยังถูกคุกคามทำลายพวกหนักแผ่นดินมากมายที่ประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกนักแผ่นดินมึงอาศัยอยู่บนดินแต่กลับคิดชังชาติไทยแผ่นดินผืนนี้มีบุญคุณอยู่มากมายแต่ไอ้พวกจันไรกลับไม่สำนึกบุญคุณ พวกมึงด่ามึงเหยียบย่ำทำลายทั้งทั้งมึงเป็นคนไทยอาศัยบนแผ่นดินนี้ บุญคุณแผ่นดินไม่สำนึกพวกอัปรีประเทศกูจึงมีพวกหนักแผ่นดิน มีประเทศกูมีมีพวกอัปรีมีพวกคนจันไร สถาบันยังถูกคุกคามทำลายพวกหนักแผ่นดินมากมาย ที่ประเทศกูมีประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี